ก็ขอสวัสดียามเย็นนะครับ ยามมืดๆ นะครับ วันนี้เราจะไปดูน้องเปิ้ลกันนะครับ ผูกไว้ครับ อยู่แถวหนองนะครับ แต่มันติดน้ำ แต่ไม่ใช่อยู่ติดน้ำนะครับ อยู่ที่ว่างที่โล่งครับ ที่ไม่แฉะนะครับ วันนี้ เย็นนี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ ทำให้แฉะนะครับ ดูครับ บรรยากาศครับ ไม่แฉะนะครับ ดินนะครับ น้องเปิ้ลไม่ได้เข้ามาบ้านเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ย หน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับ หน้านี้เป็นหน้าฝนครับ ไม่มีที่อยู่นะครับ พอดีพ่อควาญได้เอาดินลงครับ เอาดินลงด้วย 20 เที่ยวนะครับ ว่าจะอยากจะมีงบประมาณสร้างโรงช้างให้เขาอยู่นะครับ แต่ยังมีงบประมาณนะครับ ตอนนี้ ก็เลยทำให้ที่อยู่นะครับ ที่บ้านนะแฉะมากนะครับ ตอนนี้ พ่อควาญสั่งทรายนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ทรายนะครับ ถ้าได้ทรายก็จะเอาไปมัดที่บ้านนะครับ ตอนนี้ ไหนมาดูน้องเปิ้ลกันนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ น้องเปิ้ลนะครับ อยู่ติดแม่น้ำชีนะครับ วันนี้ อยู่ข้างๆ แม่น้ำชีนะครับ กลางวันจะเอาไปมัดในร่มนะครับ นี่ ต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับ กลางคืนเอามามัดข้างนอกนะครับ กลัวลมกลัวพายุนะครับ ว่ากลางคืนนะครับ กลัวครับ กลัวฟ้าลงครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เลยไม่กล้ามัดนะครับ นี่นะครับ โอ้โห กินหญ้านะครับ น้องเปิ้ลนะครับนี่ น้องเปิ้ล น้องเปิ้ล หนูกลัวไหมลูก ฮัลโหล ไหน สวัสดีค่ะหน่อยแล้ว ไหนอะ ไม่ โอ้โห เคี้ยวหญ้านะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ยังไม่สนใจเลยครับ ดูครับ ดูครับ น้องเปิ้ลนะครับนี่ ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงหลายวันแล้วนะครับ พอดีพ่อควาญก็ไม่ว่างด้วยนะครับ ตัวคนเดียวนะครับ ตรงนี้ครับ หน้าฝนนะครับ ช่วงฤดูทำนานะครับ ก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้ครับ งดก่อนนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ ครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ตามช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ช่องเล็กๆ นะครับ สะสมคะแนนครับ เอามาทำโรงที่พักให้เขาอยู่นะครับ กันแดดกันฝนนะครับ อยู่ใกล้ๆ บานเย็นนะครับ ตอนนี้บานเย็นก็ได้ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ 80% แล้วนะครับ ที่จะได้มีที่หลบแดดหลบฝนแล้วนะครับ พังบานเย็นนะครับ แต่ส่วนน้องเปิ้ลยังไม่มีครับ ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาจะไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าพ่อควาญก็ตัวคนเดียวนะครับ ที่มัดเขาก็แฉะด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้เอาทรายลงนะครับ ดินถมใหม่อีกนะครับ ไม่รู้ว่าเขากลัวหรือไม่กลัวนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ บางทีพอไปแก้โซ่เนี่ยอยากจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับ น้องเปิ้ลนี่ ถึงจะแฉะยังไงก็อยากไปอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าอาจจะกลัวหรือเปล่า อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ที่บ้านนะ ใกล้กับพ่อควาญ ใกล้กับหมู่บ้านนะครับ อาจจะไม่กลัวครับ ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ แม่น้ำนะครับ นี่ ท้องฟ้าจะมืดแล้วนะครับ นี่ อากาศจะครึ้มนะครับ บรรยากาศยามมืดสลัวๆ นะครับ นี่ น้องเปิ้ล เดี๋ยวพ่อกลับก่อนนะลูกนะ น้องเปิ้ลอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเกิดไปฝนตก ฝนไม่ตกคืนนี้ พรุ่งนี้อาจเอาเข้าบ้านนะ น้องเปิ้ลนะ พรุ่งนี้เอาเข้าไปบ้านนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ เพราะว่าอยู่นี้ก็ดี มันก็มีผลเสียและผลดีครับ ผลเสียก็คือ ผลเสียอยู่นี่ก็คือเขากลัวครับ อาจจะกลัวครับ แต่อยู่บ้านก็อาจจะกลัวเท้าเปื่อยนะครับ เท้า กลัวติดเชื้อโรคเชื้อรานะครับ เพราะว่าเหยียบอยู่แต่ในที่จะแฉะนะครับ ก็ต้องเอาของมามัดข้างนอกนะครับ มีผลดีและผลเสียนะครับ กลัวขาติดเชื้อโรคนะครับ ต้องเอามาอยู่ที่ไม่แฉะไม่ชื้นนะครับ น้องเปิ้ล พ่อกลับบ้านก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ เรากลับบ้านกันนะครับ พอดีพ่อควาญเอาหญ้ามาไว้ตั้งแต่บ่าย 2 แล้วครับ บ่าย 3 แล้วนะครับ กลัวฝนตกนะครับ เลยเอามาไว้ก่อนนะครับ บรรยากาศนะครับ เงียบวังเวงนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ โอ้ ตอนนี้พ่อควาญก็ถึงบ้านแล้วนะครับ พ่อควาญก็ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ พ่อควาญก็ถึงบ้านแล้ว มืดนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ โอ้ครับ มืดมากนะครับตอนนี้ นะครับ มืดมากนะครับ นี่ตรงที่เขาอยู่นะครับ แฉะนะครับ นี่ นี่ครับ น้ำนะครับ นี่ แฉะมากนะครับ นี่ทางเข้านะครับ แฉะมากนะครับ มืดนะครับ พ่อควาญเพิ่งมาจากน้องเปิ้ลนะครับ นี่ยังแฉะอยู่นะครับ นี่ โอ้ มองไม่เห็นเลยครับ นี่ครับ ต้นมะขามนะครับ ที่เขาอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นโรงช้างของพังบานเย็นนะครับ นี่ 80% แล้วนะครับ เหลือแต่มุงนะครับ ตอนนี้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ พังบานเย็นนะครับ อยู่ติดน้องเปิ้ลนะครับ นี่ สวนติดกันนะครับ เดี๋ยวน้องเปิ้ลจะได้ยืนมองเขาแล้วครับ เวลาฝนตกนะครับ ยืนมองบานเย็นอยู่ในร่มนะครับ ครับ ที่น้องเปิ้ลนะครับ นี่ มืดครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มองเห็นแต่โครงสร้างของพังบานเย็นนะครับ 80% แล้วนะครับ เหลือแต่มุงนะครับ ตอนนี้ ขอแสดงความดีใจกับพังบานเย็นด้วยนะครับ ที่ท่านมีบ้านอยู่แล้วครับ ตอนนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณแทนพ่อๆ แม่ๆ FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่ท่านมอบคะแนนให้พังบานเย็นนะครับ ได้บ้านหลังสวยๆ หลบแดดหลบฝนนะครับ ก็ขอฝากช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้น้องด้วยนะครับ น้องเปิ้ลครับ ช่องน้องเปิ้ลครับ ก็สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ